สวัสดีครับ วันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องมาดำน้ำยิงปลาคลองนะครับ ข้างหลังนู่นจะเป็นคลองลำพระเพลิงนะครับ ใต้เขื่อนลำพระเพลิงลงมาจะเป็นคลองตรงนี้เมื่อเช้าโพสต์ใน Facebook อยู่ว่ารับสมัครเพื่อนดำน้ำแต่ไม่มีใครมามีแต่คนอยู่ไกลๆก็ลุยคนเดียวแล้วกันลุยคนเดียวแล้วกัน โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดำน้ำยิงปลาที่คลองนะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับ Buffalo 60 เซนตัวนี้เดี๋ยวคอยติดตามรับชม คลิปใต้น้ำนะครับ ใต้เขื่อนลำพระเพลิงคลองนี้ เอาครับมาตกปลาครับ ได้จากตัวแล้ว ปลาไหล มันตอดอยู่ที่นั่นนะคันที่สองนะยืดยืด ยืดไปอย่างนั้น น้ำไม่ค่อยใส ดำลงไปข้างล่างแดงๆ ปลากระสูบครับ ลมเบามากเลยแต่ก็ทะลุอยู่ เดี๋ยว หลุดไปเฉยเลย ลมมันไม่แรงอ่ะยิงมันไม่ทะลุหรือเปล่า โตครับ ใต้ไม้นี่มีปลากระสูบอยู่ 4-5 ตัวพี่น้อง น้ำไม่ลึกประมาณสัก2 เมตรนี่แหละ ได้ลาบแล้ว2ตัวพอ แจ๋ว นี่ยังดิ้นอยู่เลยขึ้นน้ำเรียบร้อยนะครับ ได้ปลากระสูบ2ตัว ใช้สวยๆอยู่ครับ พอได้ลาบอยู่ แว่นตาตัวนี้มัน เจอน้ำขุ่นนี่ไปไม่เป็นเลยมันวิสัยทัศน์มันไม่กว้างไกล เหมือนแปซิฟิกนะแต่ถ้าน้ำใสไปดำทะเลอย่างเงี้ยคืออยู่ แต่ถ้าเจอน้ำขุ่นดำคลองอย่างนี้ไม่ได้เรื่องนะครับ มองไม่ค่อยเห็นปลาเข้ามาหางตาก็ไม่เห็น ต้องหันมองอย่างเดียว ว่าแปซิฟิกใส่ปลามันเข้าข้างๆเราเหลือบตาดูได้แต่อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวปลากระสูบ2ตัวนี้ให้พี่พาวไปลาบ
แบ่งกัน ขอบคุณครับเอาไปลาบ
ครับเพื่อน มาตกปลาไม่ได้จักตัว เดี๋ยวให้เราไปลาบ
<laughs> นี่มาบ้านนี่
ก้อยใส่หม้อแดง แซ่บอยู่วันนี้ก็มาสำรวจดำน้ำยิงปลาคลองคนเดียวนะครับก็ไม่เจอปลาใหญ่เลยเจอแต่ปลากระสูบแล้วก็ ปลาชะโด3ตัว เจอ2ตัวนั้นไม่ทันยิงมันเข้าดำลงไปเจอมันพอดีมันว่ายออกหันใส่มันไม่ทันมันเป็นในไม้เยอะนะตรงนั้น ก็ ปลาสวายไม่เห็นเลยน้ำมันไม่ค่อยใสนะ ดำไปลึกๆแดงๆแล้วก็หน้ากากตัวนี้มองไม่ค่อยเห็น <laughs> เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามรับชมคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครต้องการให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับบางทีผมก็ คิดไม่ออก <laughs> บางทีพูดมากก็เขาหาว่าพูดเยอะขี้โม้อีกเดี๋ยวเอาแบบให้ FC คอมเมนต์ดีกว่าว่าอยากให้ทำอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปคอนเทนต์ตัวนั้น จัดไปครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ <laughs> เป็นไงอยู่ได้
เอาตัวน้อยนะบ่ดอกตัวใหญ่
ไว้นำตัว
กินบ่เบิด